นี่เพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ Luck Ky จะเอาน้ำมันมาทาที่ กระดาษฟิวเจอร์บอร์ดที่แขวนไว้ต้นฝรั่งนะคะเนี่ย เอาน้ำมันที่เหลือใช้อะค่ะน้ำมันพืช เก่าๆเนี่ย แล้วก็มาทาที่ฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แขวนไว้ต้นฝรั่งนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่า แมลงจะติดเยอะไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดูใหม่นะคะเพื่อนๆแค่นี้ก็นะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง Luck Ky คนอ้วนชวนดูชวนทำค่ะ เนี่ย ดักแมงวันทองแล้วก็แมงวีเพี้ยนะคะ เนี่ยแฝนไว้ทุกต้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ เต็มต้นเลยค่ะ แค่นี้กันนะคะ เดี๋ยวมืดค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็นะคะ ส่วนวัด Luck Ky ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะทำตามรอยพ่อ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนู่นปลูกกล้วย ปลูกเข่งชัย ปลูกฝรั่งอีกค่ะเนี่ย นี่ ทำตามรอยพ่อนะคะ ทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง Luck Ky คนอ้วนชวนดูชวนทำค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ